สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูแจ๋วกับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ มาในเรื่องของชนิดและสมบัติรูปสี่เหลี่ยมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ มาเรามาเรียนกันเลยนะคะนักเรียน ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ คุณครูจะทบทวน ส่วนประกอบของรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็การเรียกชื่อรูปสี่เหลี่ยมก่อนนะคะคุณครูมีคำถามถามนักเรียนนะคะว่า รูปสี่เหลี่ยมนี้มีด้านกี่ด้าน 4 ด้านใช่ไหมคะ ค่ะ ถูกต้องนะคะ แล้วมีอะไรบ้างล่ะคะ ด้านไหนบ้างเรามาดูกันนะคะ ก็จะมีด้านก ข ด้านข ค ด้านค งอ แล้วก็ด้านก งอ เห็นไหมคะ ทั้งหมด 4 ด้านค่ะ นะคะ รูปนี้นะคะยังเป็นรูปเดิมอยู่ คุณครูมีคำถามถามนักเรียนต่อนะคะว่า รูปสี่เหลี่ยมนี้มีมุมกี่มุม 4 มุมค่ะนะคะ 4 มุม แล้วถ้านักเรียนจะเรียกรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จะเรียกรูปสี่เหลี่ยมนี้ว่าอย่างไร รูปสี่เหลี่ยมก ข งอ รูปสี่เหลี่ยมก งอ ค ข รูปสี่เหลี่ยมงอ ค ข ก อ่านได้หมดเลยนะคะ เราจะเอาพยัญชนะตัวไหนขึ้นก่อนนะคะ แต่เราจะต้องอ่านเรียงตามมุมนะคะ ไม่อ่านกระโดดข้ามไปข้ามมานะคะ การอ่าน รูปสี่เหลี่ยมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนะคะในเรื่องของชนิดของรูปสี่เหลี่ยมค่ะนะคะ ชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมีอะไร มาเลยค่ะ เรามาเรียนกันค่ะ รูปแรกนะคะ มาดูนะคะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นักเรียนลองดู2รูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยม2รูปนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีด้านทุกด้านเท่ากัน และจะขนานกันนะคะ จะขนานกัน ตรงข้ามขนานกันนะคะ และมุมจะเป็นมุมฉาก แต่ถ้าคุณครูนำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมาเอียง เห็นไหมคะเอียงนักเรียนว่าอะไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มุมค่ะมุมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงคือมุมไม่เป็นมุมฉากแล้วแต่ด้านทุกด้านยังเท่ากัน และด้านตรงข้ามก็จะขนานกันนะคะเพราะฉะนั้น วิธีการจำรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเมื่อเอียง จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แตกต่างกันที่มุม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมีมุมเป็นมุมฉาก แต่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมุมไม่เป็นมุมฉาก สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เหมือนกันตรงที่นะคะ มี ด้านเท่ากันทุกด้าน และด้านตรงข้ามจะขนานกัน แตกต่างกันที่มุม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นมุมฉากแต่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ไม่เป็นมุมฉากค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแตกต่างกันอย่างไร มาดูกันเลยค่ะนักเรียน ดูที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะสีฟ้าฟ้า ด้านตรงข้าม จะยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ แต่ว่ามีมุมเป็นมุมฉาก ต่อไปค่ะมาดูรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยนะคะก็มาจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่แหละ แต่เราทำการจับเอียง นะคะเอียงแต่คุณครูทำการเอียงแบบตั้งค่ะ ด้านตรงข้ามก็มีความยาวเท่ากัน และขนานกัน แต่ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงมุมค่ะ มุมมันจะไม่เป็นมุมฉากแล้วนะคะ แต่ว่า มุมตรงข้ามจะเท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานวิธีการจำ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อทำการเอียง จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน คุณสมบัตินะคะ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันตรงมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ ที่แตกต่างกันคือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีมุมเป็นมุมฉาก แต่สี่เหลี่ยมด้านขนานมีมุมไม่เป็นมุมฉากแต่มีมุมตรงข้ามขนาดเท่ากันค่ะ รูปสี่เหลี่ยม คางหมู นักเรียนดูรูปนะคะ รูปสี่เหลี่ยมคางหมู สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือมีด้านตรงข้ามขนานกันเพียงคู่เดียวค่ะ ต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว นักเรียนเห็นไหมคะ ลักษณะคล้ายๆกับว่าวที่เราเล่นกันใช่ไหมคะ คุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะคะ ก็จะมีด้านที่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ สังเกตนะคะคือด้านบนคู่กันและด้านล่างคู่กัน เส้นทแยงมุม นะคะ จะตัดกันเป็นมุมฉาก มุมตรงข้าม มีขนาดเท่ากัน1คู่ค่ะ แล้วก็มาถึงนะคะ แบบฝึกค่ะ ใบงานที่นักเรียนจะต้องทำหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ แล้วก็นักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งงานคุณครู คุณครูจะตรวจให้ แล้วมาพบกับคุณครูแจ๋ว ทุกๆวันพุธค่ะ 10 นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน